อ๋อสวัสดียามเช้าๆอีกคือเก่าพี่น้อง ทักทายกันเสาร์วันที่7เด้อพี่น้องมื้อนี้7กันยาปี65หลังจากเมื่อวานหายไปมื้อหนึงพี่น้อง ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งไทยลาวและก็ชาวต่างประเทศ พอกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานหยุดพักพี่น้องเมื่อย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้มาพอกันคือเก่า นะรอลุ้นนำกันพี่น้องพอกันบรรยากาศฝนย่อยๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตกดีครับฝนก็ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อพอกันบรรยากาศยามเช้าอีกคือเก่าพี่น้องหลังจากหายไปมื้อหนึ่ง เช้าฝนย่อยๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ เดินทางเข้าป่านำกันอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ยายเกดใส่เสือมานเด้อมาพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
มาลุ้นนำกันพี่น้องเอาพอกันสีสดใสแต่เช้าเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้
ดอกแรกแหกมานให้มันมานเด้
ดอกแรกแหกมาน
อ
เป็นเห็ดกอ พอกันบรรยากาศฝนย่อยสิได้สิมานเห็ดหยังกะรุ่นน้ำกันพี่น้องเห็ดกอเด้อพี่น้องอีกจุ่มหนึ่ง
ทางหลังคุณอีกจุ่มหนึ่ง
ข้างหลังก็มีบ่
แมน
รุ่นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ จุ่มหนึ่ง
งามตัวละเนาะตัวอ้ออยู่
งามงาม หายไปมือหนึ่งเด้อพี่น้องพักบ่ได้ไปใส่ดอกลีพี่น้องซื้อๆให้พี่น้องคิดฮอดอีกจุ่มหนึ่ง
อุ้ยงามเนาะ
เออ มันแต่แนวงามแต่เสาแต่น้อมื้อนี้
<laughs>
รุ่นเต็มตายายเกดเด้อพี่น้องมื้อนี้ดอกหนึง เพิ่นแทะไปแล้วเนาะอู้ขา
อุ้ยขา เด
เกียงเกือ ดอกหนึงพี่น้อง
อุ้ยออกในตีนพ่นเลยพี่น้อง
เกิดข้างดินโพ่นเลย อุ้ยดอก
เบ ยขาเป็นขาบ่เก็บ
หน้าขาใหญ่ดี
<laughs>
หลังเหลือดอกหนึงพี่น้อง แหวงเบิด ผมนี่ตามจนว่ากำลังเห็น
ตามไปตามมากกับพอจนได้
ปลายฝนออกหลายได้ห่มนี่
แม่น
เพิ่งขาลาย
เพิ่งขาลายมัน
พอกันทุกมือดอกเพิ่นอีกดอกหนึงพี่น้อง
ฝนตกถือพะโลไว้ตกเบิดมื้อ
ตกดีครับฝน แดงมัน
สีสันเนาะ
ขาวดอกหนึงพี่น้อง
โอ้ยลอยร้อนแล้วเด้อตัวนี้
ยังแกงได้อยู่ ฝนตกหลายละคอยเฮ็ดเกิดบ่ดีเนาะ แดดมามือหนึ่งสองก็ตกมาคือเก่าพี่น้องตกดีคักฝนปีนี้ อีกจุ่มหนึงพี่น้องเฮ็ดกอ เฮ็ดหยังน่าแหละ
เฮ็ดนาแหละออกจังไดดอกพี่น้องเอ้ยหมองละดอกเฮ็ดนาแหละ
ออกดอกเดียวเนาะอะไรอีกพี่น้อง
มางามแท้
ตัวนี้เป็นเฮ็ดแดงส่ำพี่น้อง สองดอก เผิ้งสีชมพูแม่นบ่
เผิ้งสีชมพู แบบหลังภูจองที่เลย
ตัวนี้เผิ้งขี้มินพี่น้อง
เผิ้งขี้มินตัวนี้
หมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดหยังยายเกด
เห็ดเผิ้งอันสีชมพู
โอ้ เผิ้งสีชมพู โอ้ เกิดเนาะแถวนี้
เกิด
เผิ้งสีชมพูพี่น้อง
เผิ้งสีชมพู ถือกระเสียสีชมพู
ดอกนี้ล่มบ่
ล่ม อีหยังกินเพิ่นทีละดอกหน่อยฟอไปเลยเนาะ
อ๋อ ก็เป็นตาได้แกงอยู่เด้อพี่น้องพอเรื่อยอยู่
นั่น
อ๋อ เบิ่งตายายเกดบัดนี้ ได้แกงบักใหญ่แล้วพี่น้อง อ๋อ ก็ถือว่าหมานส่ำหนึ่งอยู่พี่น้อง หลังจากหายไปมื้อหนึ่งเมื่อวานนี่ กลับมา มาหมานอีกแล้วพี่น้อง หนึ่งพี่น้อง
มีเห็ดเผิ้งสีชมพูมาออกพี่น้องมานี่
อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง เห็ดก่อ ที่หมานเห็ดก่อได้มื้อนี้
แม่นนำเนาะ
ตามเห็ดก่อนี่ล่ะ ส่วนเห็ดอื่นก็มีอยู่พี่น้อง มีปลาปลาย รอบูมบ่ทันบูมจักเทื่อพี่น้อง ฝนตกหลาย แดดมื้อสองมื้อตกมา ตกหนักเด้อพี่น้อง พ่อบ่ มันไปอยู่หกเลย สีนี่
อีอันห่มนี่สีนี่
สีมัน
เออ
บ่แดง ปาด มาพ้อห่มมันแหละพี่น้อง บาดนี้ เห็ดก่อ เห็ดก่อ หลายเด้อยายเกด สี่ห้าหกดอก สี่ห้าดอกนี่ล่ะคือ อุ้ย พูน ห้าดอกคือ มึงแน่พี่ เป็นแดงๆอยู่
โอ้ย
เอา บัดสิหมานพี่น้อง ย่างมาตามห่มมันพี่น้องมานี่
บ่แพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งบ่
เบิ่งแล้ว
บ่ อยากอ้างนะเดี๋ยวนี้
หายไปมื้อหนึ่งกลับมาหมานคือเก่าพี่น้อง
โอ้ย มันสิเต็มตาคือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
อุ้ย ดอกใหญ่แฮง เบิ่งพี่น้อง คนเป็นแดงๆอยู่ อ๋อ เป็นกล่องยาวๆพี่น้อง
หกดอก ห่มนี่
ห้าหกดอกห่มเดียว
ปาด ขาเป็นขา อ่อนซ้อนขา
อุ้ย เอาตัวใดก่อน
เอาพี่ก่อน มึงแน่พี่น้อง มึงแน่ มึงแน่
จุ่มสมบูรณ์คักเนาะ
เออ
เอาตัวนี้บาด
อุ้ย
มาจากสีมวนเด้อพี่น้องนี่
กันบ่พอไง
<laughs> พูนดอกหนึ่ง
เออ
เธอเลยอยู่พูน อุ้ย ดอกใหญ่งามแฮงพูน ใจคนเก็บอยู่บัดนี้
ถืกใจผู้เก็บแล้วบัดนี้
อุ้ย สะออนดอก ฮะ พี่น้องที่รอคอยก็มีสิทธิ์อยู่เด้อพี่น้องบัดนี้ มาเน็ตก่อแล้ว นั่น บัดสิหมานนะ บ่ทันจบคลิป บ่ทันฮู้พี่น้อง บางเทื่ออาจสิหล่นตา เฮ้ย สิหมานส่ำนี่ก็บ่ทันฮู้พี่น้อง ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ เออ ใครอยู่แดดมาแล้วยายเกด คือสิเซาตกแล้วล่ะคือ มองแม่พี่น้องดอกหนึ่งงามแห้ง
โอ้ย แต่สะอ่อนเนาะ หมูไปใส่เนาะ ข้างกันก็ห่มมังหันเนาะ
สีสันนี่สุดยอดเลยพี่น้องคุณ
สุดยอดนึงว่ะ
สีงามคัก อีกดอกหนึง กำลังขึ้นใหม่ตัวนี้
กำลังขึ้นใหม่นี่
ส่งมันเห็ดกออยู่พี่น้องบ้านนี้ เกิดโหกคักน้อยจะเกต จุ่มหนึง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาหันใหญ่บันไดจุ่มนี่
ได้อยู่นั่น
ยังจะเกตเห็ดกออีกบ่
ว่าเนี่ยเห็ดกอพญายเลี้ยงตา
<laughs> ออกดีเนาะหกๆเนาะอุ้ยดอกอยากมังใหญ่เลยพี่น้องพุ่นมึงเนี่ยพี่น้องอุ้ยสะอ่อนดอก
ปวดนอขาแม่
ถือฝนเหลื่อมดีแห้ง
<laughs> เหลื่อมที่ขนาดอีกแล้ว
นี่เกตอยากอ่างขนาดพี่น้องอ่างสีสันงามคัก
<laughs> งามขนาด
แถวนี้หาตัวอะไรย้ายไม้ไหมพี่น้อง ก็ย้ายไม้ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง คนส่องป่า มีหลายไม้พี่น้องตามไม้เคยได้เคยหมานล่ะ ได้เกียรติยางก่อนล่ะ เห็ดกอเด้อพี่น้อง
โอ้ก็มันอีกสีห่มนี่มันสีมันเนาะ
ผมนี่สิบอกสีแดงแห้ง เห็ดขาวดินบ่ อยู่งามๆพี่น้อง
ออกในทางพญายเหลี่ยมซักคนขี่รถผ่านพี่น้องเอ้ย
<laughs> เกือบเหยียบเนาะอะไรพี่น้อง
มือมันเป็นจังสีตัวละเนาะ
ธรรมศาสตร์เป็นแบ่งปันให้มื้อนี้
มือประมาณยังจนมา
ก็เลยหมาน หาอยู่หากินกับปลากับเขาก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เมื่อใดปลาเพิ่นแบ่งให้ก็ได้หลายหมานหลาย เพิ่งที่มิน
โอ้ยมีแต่เห็ดงามๆเด้อมื้อนี้
มีแต่จุ่มๆเนาะ
โอ้ยบ่อยากมาเนาะ
เพิ่งขาลายพี่น้อง
ยุ่มนี่สี่ดอก นี่พี่น้อง
สีหาห้าดอก อยู่นี่สาม
เอออยู่หันนี่เนาะสองเป็นหา
อยู่หันสอง
โอ้ยนับเลขผิด
เจ๊เก ตตกคณิตเด้นี่ อยู่นี่สองมันก็เป็นหาตัวละ
โอ้ยแม่นความเพิ่นพี่น้องยายเกดบ่เก่งเลขคือ
เอามีแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ ทั้งเห็ดกอเห็ดผึ่งขาลายผึ่งขาลายกำลังพลอยแล้วพี่น้อง เพิ่งพอมาแล้วบ่ยายเกด พอมาจากดอกเลยผึ่งขาลาย โอ้หลายดอกอยู่เนาะนี่อีกจุ่มงามๆ
จอบได้หลอดไปได้กำลังเห็น
ดอกที่หกเด้นี่
แมน
คมเดียวขาลายอีกดอกหนึง
โอ้ย
บานสวยอยู่
สวย
ตัวนี้ผึ่งขาวพี่น้อง
คือมางามแต่
อยู่ดอกเดียวเนาะ
แมน
เกิดเป็นแป้นเลยพี่น้อง
โอ้ยมางามแต่
ผึ่งขาลายบานนี้
ออกเป็นแป้นเลย
มันสิหมานมื้อนี้
<laughs>
บ่หมานจะได้บ่มีไผเลยมื้อนี้ <laughs> ฝนตกพี่น้องเขาบ่มาน้องบัดสิหมาน
เบ้ ยปฏิมาไปห่มใดกับพ่อ
อย่างเขาห่มได้ก็พอได้เก็บอยู่เนาะ
เออ
มีบ่ฟังทางนั้น
มีอยู่ดอกหนึ่ง
โอ้โห เอาหมานอยู่เด้อพี่น้องตัวละ
ตาม ดูไปดูมากับพ่อเนาะ
อู้ดอกนึงเพิ่งเบิ่งอยู่บ่เห็นบ่ เอาเบิ่ง <laughs> เอาเบิ่ง
โอ้
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วเนาะต้นไม้บ้าง
<laughs> ดอกเบลอเลยดอกนี่
ได้อยู่เด้อแต่อีหยังแทะเนาะ
หอยถากแท้ เฮ็ดหน้าแหลงามแห้งจะเกตดอกนึง
โอ้ยสีม่วงอย่างดี
ฮะคือเสียนแดดยากอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ แจงออกคืมเข้ามาใหม่ละ อีกจุ่มนึง มันเต็มตาก่อนฝนสิมาเด้อยายเกดเลย <laughs> แดดออก แป๊บนึงวังหันคืมเขาอีกละ คืมเป็นตาหน่อยสำหน้าบานนี่
เก็บไปเลย
ดอกหน่อยบ่
อีหยังแทะมันบ่ใหญ่
อันยังแถะมันมีสองเห็ดเด้อ
เฮ็ดนาเลย
เห็ดน่ะแหละ บานแต่โอเคอยู่พี่น้องยังงามอยู่ ผลเห็ดกอ
ตัวนี้เฮ็ดกอเนาะ
เอาย่างไปใส่ไก่หมานอยู่เด้อมื้อนี้ เอาท่าอยู่พี่น้อง
เฮ็ดที่มันว่าเสือหมานนั่น
จุ่มนิดหน่อยพี่น้องเฮ็ดลังเหลือ เอารอลุ้นน้ำกันถูกกลมเด้อพี่น้อง กระไดกระมานอยู่ที่เต็มตายายเกดแหละพี่น้องตอนนี้ ยายเกดย่างกายเฮ็ดได้นี่ <laughs> ย่างยาวยาวย่างมาเบิ่งเฮ็ดได้นั่น ดอกยางงามคือบ่เฮ็ดนี่
เฮ้ยบ่เห็นแล้วเนาะ ไก่อยู่
มันเลี้ยงใส่พ่นมันเคยหมัน
<laughs> เอาเพิ่นเร่ง โอ้ยเหลือเครื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เครื่องนึงมันเอาไปแล้ว โอ้ยสีงามแม่งเนาะ
งามงาม
มาลบมา <laughs> ฝ่าวแห้งยายเกดนี่
แล้วยืดข้อซองแล้วเนาะ
<laughs> พุ่นดอกยางงามพุ่น
โอ้ยสิออกหกคนนั้นก็บ่เห็นหรอกเว้ย
มันเกิดหกจุ่มงาม มันเรียนหนี้จากเกด <laughs> ดอกหนึง
ก่อนใส่อยู่บ่ที่ท้ายให้
<laughs>
ให้พ่อใหญ่เดือนตัดหย่อนใส่มึงจักบาท
นี่จะจมงามๆพี่น้องโอ้เขาทาเด้อพี่น้องมื้อนี้
เออ
หยุดไปมื้อหนึงมามื้อนี้มานขนาดบัดนี้
หมาน
มานเฮ็ดกอเด้อพี่น้องมื้อนี้ หลักๆเลยน้อยยายเกด
ลักๆเฮ็ดกอเลยมื้อนี้
เฮ็ดอื่นมีปลาป่ายเฮ็ดกอที่เต็มตาแล้วพี่น้องตอนนี้ เอ้าถือว่าหมานอยู่ ถึงขาลายมาปนแน่ เป็นเฮ็ดนาแหล่พี่น้องบัดนี้
เที่ยมึงหันปีนเลย เปลี่ยนตาได้ปะเนี่ย
เปลี่ยนเป็นตาที่สอง ตาแหลกเต็มว่ามันเต็มยายเกดเพิ่นยานเฮ็ดนาแหล่ไปปนสีแดงเพิ่น
<laughs> เนี่ย
เอาผลสามดอกงามๆพี่น้องบานอยู่แต่ยังแกงได้อยู่
โอ้ย ยังใส่ได้อยู่ อุ้ยเนาะ
ถ้าบ่โดนฝนที่แข็งกว่านี้เนาะ
แมน
ฝนตกดีแห้ง โอ้ยพี่ยะเกต
น้องแหล่บ่ นาน
นี่สองดอกงามๆนี่
มันเคยได้ที่ละนี่
โอ้นี่จุ่มก็มีเบิ่งแน่นี่มันอยู่ใต้ใบตองนี่ นี่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มันทั้งเห็ดหน้าแหล่ทั้งเห็ดกอเด้อพี่น้องบ้านนี่
นี่คุณโอ้ยงามเนาะ
โอ้จุ่มงามแฮง
แมนบ่นี่อุ้ยแมนตัวนั้น
แม่น เสียงรถเข้ามา
<laughs> ทางเห็ดเถา
เห็ดเท่าเนาะ
เห็ดเถาพุ่นจูมมัน
อู้ผลจุ่มหนึ่ง นี่จุ่มงามๆ เขาแลนอยู่ทางพุ่น
<laughs> ทำให้ตื่นเต้นไปได้ นี่เป็นตะมีเด้นี่
อีกดอกหนึง
เนาะในดอนกลางๆน่ะ โอ้ยขอทายอยู่ตัวละ
เกตนี่ นี่ ขอทาอยู่ได้นี่
มันแล้วพี่น้องมันแล้ว
นั่น
คุณ
เท่าบ่
บ่ท้อผู้เก็บดอก แกงได้อยู่ตัวนี้บ่ได้เป็นเตื้อ
เป็นเสือตัวนั้นอีกดอกหนึง บ่เกิดเต็มห่มแน่นอน
ขนาดนั้นเต็มห่มในหนาเดินหก
เห็ดกอดอกยางงามพี่น้อง
มันมีแต่ดอกงามๆแต่
ถือว่าหมานเนาะมื้อนี้เนาะ
หมาน
นั่นก็แม่นบ่น่ะ
แม่น
โอ้ยจูมงามแฮงพี่น้อง
โอ้ย
เกิดตามคม
พอ
กอ คมกอเป็นแปลนเลย
ตัวสะอ่อนเนาะ
อุ้ยจูม พูนยะเกตเห็นบ่
ใช่
พูนแนมหลอดใบตองไปพุ่น
โอ้เห็นเห็นเห็น
เอ้าสองตากิ่วพะลุงพลังเลยบาด <laughs> จูมงาม
โอ้ยอย่าเพิ่มหน่อยเด้
ฝนก็สิหย่อยเพราะฝนบาดนี่
อ <laughs> เฮ็ดก็พอเฮ็ด
เฮ็ดก็พอ โอ้ พ่ออยู่บ่ พ่อบ่ ไปเบิ่งน้ำยาเกตพี่น้อง ฝนตกน้ำเต็ม ลงเต็มดอนไปเบิดพี่น้องเลย ดอกนึง
แสดงบ่หมาน
บ่หมานมาอยู่ว่างหันบ่เห็น
<laughs> นี่เกียรติมาพอจะ
ยาเกตบ่แน่ขาบักใหญ่หนึ่ง
อิหยังกินติน่ะ
เพิ่นเอาไปกินเกลือเบิดน่ะ เอาอยู่บ่
เอาละนอนบ่ได้เฒ่าเด่น อีหยังจอมัน
มันยังแถะมันซื่อๆ เอาแกงได้อยู่จุ่มงามๆพี่น้อง
ตัดไปใส่ห่มใดก็บ่ผิดหวังเนาะ
พอทุกคมอยู่ ย่างกายเฮ็ดได้น่ะ
ใส่
ทางหลังนั่น
ว้าย คือบ่เอิ้นแน่
<laughs>
นายเขาบ่เอิ้นกัน
หาลายกายแต่เฮ็ดยาเกต เอาแท้แต่ว่างามอยู่พี่น้องเทื่อย่างบ่ถือมุมมันก็บ่เห็นเด้อพี่น้องเฮ็ด
งาม บ่
มุมที่ย่างยายเกตย่างมาหันไปตองบังมัน มันแต่เห็ดก่อเด้อพี่น้อง
ตัวนี้เอียงถาเลยเนาะ
ยางหะบ่จักคือเขาเจ้ายางหะ
<laughs>
ตัวนี้เพิ่งคาไล่พี่น้อง
เดี๋ยวตาสิออกเนาะ
บ่เคยพอนอนในนี่เนาะ
เออ
ไปลุยฝ่าเต็มตาเฮาเปิดมาเลยเด้ เอาอีกจุ่มนึง
งามแท้
มันเห็ดก่ออีหลีหมดนี่
มัน
อีกจุ่มนึงขึ้นไหม มือที่นำกันพอบ่ล่ะ
<laughs>
ของปลากับยายเกียรติสิมานมือหนึ่ง หลังจากปล่อยคลิปแล้วว่าท่านเขาเจ้าพี่น้อง มันหมายเขาหูหลายเนาะ เฮ้ยดอกยางงามยายเกด
<laughs> จะ งามแฮง
เขาห่มได้หมานถูกห่มเนาะ
แมน
ห่มละดอกสองดอกพี่น้องแต่ว่าพอถูกห่มอยู่ นี่จุ่มนึงขึ้นไหม ออกมาห่มนี่ก็มาจ้าเอกันอีกแล้ว กับเห็ดก่อมื้อนี้
ตามเฮ็ดกอได้เฮ็ดกอเนาะ
เขาท่าอยู่มื้อนี้มันเห็ดก่อพี่น้องมื้อนี้ มื้ออื่นสิมันเห็ดหยังล่ะมื้ออื่นนี่ คอยรอลุ้น พอกันอีกแล้ว
เอา เมื่อวานเราอยู่ขาง <laughs> ฝนตกเด้เมื่อวาน
เมื่อวานยายเกดก็มาอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เห็นแดงแวบโดดวังหัน
ไหน
นี่แถวนี้นี่
อุ้ยอีหลี
แม่นบ่
แม่น อุ้ยอุ้ยมันแม่นแม่นเขามันเปื่อยเบิดแล้วนั่น
ไว้มันเปื่อยเบิดแล้ว
แบบอยู่แบบเก่า อุ้ยแสดง
บรรยากาศมื้อนี้คือสิบ่มีแดดดอกพี่น้อง คือเบิดมื้อแล้วคือ บรรยากาศมื้อนี้คือสิบ่มีแดดดอกพี่น้อง คือเบิดมื้อแล้วคือ พ่อบ่
เออ งามแฮะ
อยู่หกคักเนาะ โอ้ยคือไปหลีอยู่คักแท้ หลีปานนั้นยังเห็นอยู่
โอ้ยมันเปิดอันงาไม่ออก
สีแดงนำเนาะ
แมน
<laughs> มาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง เคยเกิดตียเกตหกปานนี่ เคยได้เนาะ เอาจังไดเฮาอวยเนาะ
ครับแล้วหมดนี่
คงกลับทางเมืองเฮือนพุ่นละบาดนี้ รอเกือบทั่วดงแหละพี่น้อง มีภารกิจต้องไปนำเบิ่งยายเฮ็ดยายเกต โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง
สีเนาะ
มักสีสันปุ้ยสะอ่อนสีพี่น้องงามคักหมานเด้อพี่น้องมื้อนี้หมานเฮ็ดก่อ หลังจากหายไปมื้อหนึงมื้อวานนี่ ส่วนอีกตาหนึงอยู่ไสละยายเกต
พูน
สมใส่แกงเห็ดเนาะ
แม่น
ที่เป็นสมโม่งล่ะพี่น้องใส่แกงเห็ดแซ่บคือกัน
แซ่บเด้ สมไปอีกแบบหนึ่ง
สิสมบ่แห้งเนาะ
แม่น
กลับบ้านละพี่น้องบ้านนี้
อากาศกระโปดพะโลบ่เห็นหอดแดด
ครึมเบิดมื้อเช้าลงหนักเติบอยู่พี่น้องดีมันขาดเม็ดให้ได้เก็บเห็ดอยู่ ยอดเห็ดที่ใดที่มันก็ถือว่า มันอีหลีพี่น้องมื้อนี้ เห็ดก่อเต็มกระตาส่วนอีกตาหนึ่งเป็นเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปพี่น้องเลยแกงใหญ่อยู่ บ่เต็ม อ๋อซ้ำนี่ก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องตอนนี้ก็อยู่4 โมงเศษๆกลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่ยายเกดมีภารกิจต้องไปส่งของนำ ส่งของกันยากอีกได้อย่างน้ำฝนถ้าค่ำแน่กับฝนมาอีก พี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไรก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม สำหรับคลิปมื้อนี้หมานสุดยอดคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นบ่ฮู้เด้อพี่น้องว่าสิหมานหรือบ่
มื้ออื่นอาจสิมานเฮ็ดจ้างเฮ็ดร่วม
เฮ็ดร่วมเนาะ มื้อนี้คาดว่าบ่หมานดอกเฮ็ดก่อ เพราะปกติถ้าปล่อยคลิปแล้วนี่สิบ่ปานใด ก็แบ่งกันกินไปละพี่น้อง ที่คนส่องป่ากับยายเกดมื้อนี้มื้อเช้าฝนตกเด้ตี 3
แม่น
เขาเจ้าก็เลยบอกมา มีสองคนบ่ย่านฝน
ใกล้อยู่มาหอดป่ามันเศร้า
ฝ่าสายฝนฝ่าสายหมอก ฝ่าสายลมแสงแดดตลอดละพี่น้องคนส่องป่ากับยายเกด เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้เอายายเกด
สวัสดีค่ะ
เอาคอยรอลุ้นน้ำคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้อง ก็สิได้พ้อกันเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้องถ้าบ่มีภารกิจไปทางอื่น สำหรับคลิปวันที่7เด้อน้อยยายเกด
แม่น
7 กันยาปี65ก็คือสิแม่นฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง รอลุ้นน้ำกันใหม่คลิปใหม่มือใหม่ สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องสวัสดีครับ